สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับสุขภาพดี ห้า นาที กับหมอเซียมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับโรคงูสวัดมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำถามกันครับ โรคงูสวัดจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับตุ่มน้ำใสเกิดขึ้นตามตัว ซึ่งเพื่อนๆคงเคยได้ยินหรือบางครั้งเพื่อนๆอาจจะเคยเป็นมาก่อนนะครับ ซึ่งโรคงูสวัดก็เกิดจากไวรัสชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Varicellar zoster ซึ่งเป็นไวรัสชนิดเดียวกับโรคสุกใส หรือที่บางคนเรียกกันว่าโรคอีสุกอีใสนะครับ เวลาที่เราเป็นโรคสุกใสแล้ว เกิดตุ่มสุกและก็ตุ่มใสเกิดขึ้นในร่างกาย เมื่อหายเชื้อไวรัสชนิดนี้ก็จะไปหลบอยู่ในปมประสาทของร่างกายนะครับทำให้เมื่อเราติดเชื้อโรคสุกใสแล้วเราจะไม่หายขาดจากโรค เนื่องจากเชื้อนั้นหลบซ่อนอยู่ และในวันร้ายคืนร้าย เมื่อเชื้อไวรัสนั้นกำเริบเกิดขึ้น โดยเฉพาะเมื่อร่างกายเราอ่อนแอลง อย่างเช่น เราไม่สบาย อดนอน พักผ่อนน้อย หรือกำลังป่วยไข้ เชื้อ Varicellar zoster นั้นก็จะกำเริบเกิดขึ้น ทำให้เกิดเป็นตุ่มใสเกิดขึ้นตามร่างกาย โดยการเกิดของโรคนั้นจะเกิดไปตามแนวของเส้นประสาท หรือที่เราเรียกกันว่า Dermatome นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วในร่างกายจะมีแนวเส้นประสาทหรือ Dermatome ที่เลี้ยงอย่างชัดเจนอยู่แล้ว และก็จะมีการแบ่งข้างเป็นซ้ายและขวา เมื่อไวรัสงูสวัดเกิดกำเริบขึ้น ก็จะเกิดกำเริบเป็นโรคตุ่มใสเกิดขึ้นตามแนวเส้นประสาทของร่างกายนะครับ โดยในคนปกติเวลาเป็นงูสวัดกำเริบจะมีตุ่มใสเกิดขึ้นในแนวเส้นประสาทเพียง หนึ่งถึงสอง เส้นแนวเส้นประสาทนะครับ ซึ่งใน หนึ่งถึงสอง แนวเส้นประสาทนั้นมักจะอยู่ข้างเดียวกัน และไม่มีการข้ามกึ่งกลางลำตัว ดังนั้นในคำกล่าวที่ว่าการเป็นงูสวัดพันรอบตัวแล้วจะเสียชีวิตนั้นจึงเกิดขึ้นได้ยาก แต่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แสดงว่าการติดเชื้อของงูสวัดนั้นจำเป็นต้องเป็นหลายแนวเส้นประสาท และเป็นทั้งสองข้างด้วยนะครับ ซึ่งภาวะนี้จะเกิดได้ในคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำมากๆ อย่างเช่น คนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือคนที่ได้รับยาเคมีบำบัด หรือได้รับยากดภูมิอื่นใดนะครับ ดังนั้นในคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำและมีการติดเชื้อที่ค่อนข้างรุนแรง จึงทำให้มีโอกาสเสียชีวิตได้สูงนั่นเอง สำหรับเรื่องการรักษาของงูสวัดนั้น ก็มีได้หลายอย่างนะครับ อย่างแรกคือการรักษาตามอาการ ก็คือเมื่อมีแผลตุ่มใสเกิดขึ้นในร่างกาย ก็จะประคบทำแผลเกิดขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเป็นแผลเป็นในอนาคต นอกจากนั้นเราต้องเฝ้าระวังไม่ให้แผลนั้นเกิดการติดเชื้อ งดการแคะแกะเกา และงดการไปพ่นสมุนไพรใดๆในแผล ซึ่งอาจจะทำให้แผลติดเชื้อจนถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดได้เลยทีเดียว สำหรับในบางคนอาจจำเป็นที่จะต้องพิจารณาให้กินยารักษาโรคงูสวัดเพื่อลดอาการและภาวะแทรกซ้อนของโรคนะครับ ซึ่งภาวะแทรกซ้อนของงูสวัดนั้นก็มีได้หลายอย่างนะครับ อย่างที่พบเจอกันบ่อยๆ ก็คือบริเวณที่เกิดตุ่มใสนะครับ ถ้าดูแลไม่เป็นหรือดูแลไม่ดี ก็จะเกิดแผลเป็นเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะถ้าเกิดบริเวณใบหน้า ก็จะเกิดเป็นแผลเป็นที่เห็นเด่นชัดได้เลยทีเดียว นอกจากนั้นงูสวัดนี้ถ้าเกิดบริเวณใบหน้า ก็อาจจะเข้าที่บริเวณดวงตาได้ ซึ่งบริเวณหน้าผากนี้ก็จะเป็นแนวของเส้นประสาทหนึ่งนะครับ ที่งูสวัดสามารถกำเริบได้ ซึ่งถ้ากำเริบที่แนวเส้นประสาทนี้ งูสวัดนั้นก็จะเข้าดวงตาได้เช่นเดียวกัน และเมื่อเข้าตาแล้ว ถ้าเกิดรักษาไม่ดี ก็จะเกิดแผลเป็นที่บริเวณดวงตาได้เช่นเดียวกัน ถ้าโชคร้ายเกิดแผลเป็นที่บริเวณกระจกตาหรือตาดำ ก็จะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็นได้เลยนะครับ ดังนั้นการเกิดงูสวัดเกิดขึ้นแล้ว เราจำเป็นที่จะต้องรักษาและป้องกันอย่างดี เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นและพบได้บ่อย หลังจากการเป็นงูสวัดนะครับ นั่นก็คือเราอาจจะเกิดเจ็บปวดร้าวตามแนวเส้นประสาทที่เป็นโรค หรือที่เราเรียกกันว่า neuralgia นะครับ ซึ่งในภาวะนี้อาจจะเจ็บปวดหรือปวดร้าวได้กันเป็นปีๆเลยทีเดียว แม้โรคงูสวัดนั้นจะหายไปนานแล้วโดยภาวะแทรกซ้อนนี้ที่เกิดการปวดร้าวตามเส้นประสาทจะค่อยๆดีขึ้นตามระยะเวลาที่ผ่านไป แต่ในบางคนที่มีอาการเจ็บปวดมาก อาจจะจำเป็นที่จะต้องได้รับยาช่วยรักษานะครับ จะเห็นว่าการเป็นงูสวัดแล้ว จะเกิดภาวะแทรกซ้อนและปัญหาตามมาได้อย่างมากมาย ถ้ารักษาไม่ดีสำหรับการป้องกันการเกิดงูสวัดเราก็ควรจะป้องกันโดยการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้ร่างกายเราอ่อนแอ แล้วงูสวัดจะเกิดการกำเริบขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ แล้วมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพหรืออื่นใด สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้นี้นะครับ และเดี๋ยวหมอจะกลับมาตอบอีกเหมือนเดิม และเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปดีๆนี้ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ